สวัสดีครับทุกคนนะฮะบ่าวเบียร์ธาตุพนมกับผมนะฮะวันนี้เบียร์มาซื้อเค้กนะครับผมนะฮะให้พ่อกับแม่ทุกคน
ขอบคุณพี่เบียร์มากนะครับที่มาอุดหนุนน้องแล้วก็ฝาก Happy Birthday แม่แหม่มกับพ่อบุ๋มด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ร้านนี้เลยทุกคน ใกล้ๆร้านไก่ทอดเบียร์นี่เองนะครับ
อันนี้ของฝาก
นี่ อันนี้มี
แม่แหม่มนะครับ
อันนี้ของขวัญแม่แหม่ม
ครับ
อันนี้ของพ่อผม
ครับ
ขนมกันแหละเนาะ
ครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่เบียร์
นี่นะเราได้เค้กเซอร์ไพรส์งานวันเกิดพ่อกับแม่แล้วทุกคนนะฮะเดี๋ยวก็
ขอให้เฮงๆด้วย
เป็นได้ขายดีบ่อยู่ตลาดใหม่
กับพ่อได้อยู่ดอกพี่
เนาะ
พ่อได้อยู่ดอกครับ
โอ้กิจการรุ่งเรือง
พี่เบียร์มากครับ
บ่เห็นหน้าเห็นตาโดนเลยเนาะ
บ่เห็นโดนเลย
บ่ได้ค่อยสแกนคนละครึ่งน้ำกันเลย
ครับ
ไอ้กลับมาขายแล้วประมาณวันที่24
แต่ก่อนก็จะต้องกันนะพี่เนาะ
24 24สิกลับมาขายได้เนี่ย
ครับครับครับ
แมนโอเคได้พ่อกัน
ครับ
นะสวัสดีครับครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
ได้ไว้กันเก็บไว้ในรถก่อนมาเอ้าล็อกอีกแล้วมันล็อกเองมารถแห้งหลายนะครับมันก็มาอุดหนุนน้องนะครับทุกคนนะฮะก็เป็นน้องชายที่น่ารักมาก <coughs> เป็นแบบว่าสู้ชีวิตทุกคน สู้ชีวิต โอเค ไปแล้วบ่ลงตลาดบ่
ครับ
ลงตลาดจะบ่
ครับลงอยู่พี่
โอเคเราไปตลาดน้ำแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับนะทุกคนนี่ร้านนี้เลยนะครับฝากด้วยนะครับเนี่ย ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับเนี่ย
ติดต่อได้ที่ร้านเลยครับเบอร์โทรที่ร้านเลย
อ้าวผมมีเพจผมมีอย่างบ่
ครับ
มีเพจไหมมีเพจมี Facebook อะไรฮะติดตามได้ที่ไหนบ้างครับแน่
ครับพี่
ติดตามใน Facebook อยู่ไหน Facebook ชื่ออะไร Facebook
ตาเบเกอรี่ครับตาเบเกอรี่ท่าพนมพี่
อ่า
ครับขอบคุณหลายๆ
โอเคโอเคโอเคแล้วว่ากันไปแล้วครับครับน่ารักมากเลยมาซื้อเค้กร้านนี้ถือว่าเป็นร้านประจำของครอบครัวเราเลยทุกคนมาเบียก็มาซื้อตลอดนะครับ ให้กับพ่อกับแม่น้ำก๋วยเตี๋ยวก็มาซื้อตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็จะเดินทางกลับ แต่วันนี้วันอาทิตย์ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับทุกคนนะฮะก็เป็นอีกวันวันนี้ก็ดีใจมากๆที่มีพี่ๆนะครับทุกคนมาเล่นด้วยมายินดีด้วยนะครับ กับการลงเสาเอกเสาโทบ้านอเบียนะครับ ทุกคนก็ดีใจอย่างมากครับ นี่แหละเราก็ไปมาหาสู่กันนะฮะ มิตรภาพนะครับทุกคน มิตรภาพเบียร์ก็เข้ากับทุกคนได้นะครับ เราก็ช่วยเขา เขาก็ช่วยเรา ต่างคนต่างช่วยเหลือกันและกันนะครับ ทุกคนนะฮะ มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันนะครับ นี่แหละคือมิตรภาพ ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะฮะ เราก็ไปหากันได้ทุกคนนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่แบบมีความสุขมากๆเลยนะครับ วันนี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนเย็นครับทุกคน สวัสดีครับ